เรียกว่าเอกีภาวะ เป็นปึกแผ่น เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันควบแน่นเลย นะ นี่คือคุณสมบัติที่อาตมา ว่าอาตมาไม่ได้หลงเลอะเทอะโมเมเอาแต่อาตมาว่ามันเกิดความจริง เป็นพฤติกรรมจริงเป็นอยู่ในการประพฤติจริงๆนะมีพฤติกรรมมีพฤติบทที่ เกิดแท้เป็นแท้ อยู่กันอย่าง มีผลสำเร็จแล้วอาตมาว่าไม่ใช่ว่าพูดยังทำอยู่ยังไม่ได้มีผลสำเร็จแล้วเป็นแต่เพียงว่ากำลังแพร่ขยาย คุณภาพแพร่ขยายคุณภาพและคุณสมบัติอันนี้ กับอื่นๆกับผู้อื่นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้น แต่มันก็ไม่ค่อยมีคนเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ อันนี้อาตมารู้ว่าทำไมเป็นเช่นนั้น เพราะคนทุกวันนี้เนี่ย คุณธรรมส่วนตัว มันด้อย มันอ่อน คุณธรรมอย่างพวกเราเนี่ย มันสูง มันห่างจากคุณธรรมอินทรีย์พละของเขาอ่อน ถ้าพูดไปแล้วแสดงออกไปจริงๆเนี่ยนอกจากเขาจะ หมั่นไส้อาตมามาก นอกจากเขาจะหมั่นไส้อาตมามากเท่านั้น ถ้าเขาเปิดใจดีๆเขายอมรับ ว่าที่อาตมาพาทำชาวอโศกเนี่ย ดี ถ้ายิ่งมีคนมีปัญญามีความรู้ในเรื่องของทฤษฎีหลักๆของพระพุทธเจ้าหรือความจริงที่อะไรต่างๆนานา เขายิ่งจะเห็นว่าโอ้โห คณะชาวอโศกเราเนี่ย เป็นประชาชนคนไทย ที่เป็นคนของอย่าว่าแต่คนไทยเลยเป็นคนในโลก ประชาชนคนในโลก ที่ไม่เสียหลาย เกิดมาเป็นคน ได้รับสิ่งที่ควรได้รับ ได้รับความรู้ได้ประพฤติตนมาเป็นคนเช่นนี้ ยกตัวอย่างอย่างตื้นๆง่ายๆมาเป็นคนจนได้ นี่ยกตัวอย่างตื้นๆง่ายๆฟังแล้วนี่รู้เลยว่าอย่างนี้ แต่มันยากสำหรับคนที่ฟังแล้ว มาเป็นคนจนทำไมวะนี่เขาจะอย่างนี้เลยเพราะจิตของเขาจะไม่รู้สึกเลยว่า เฮ้ย เป็นคนจนมันดียังไงมันประเสริฐยังไง มันสบายยังไง มันพ้นทุกข์ยังไง ซึ่งมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยนะ เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก มันเป็นยอดคนมันเป็นยอดสังคมเลย พูดไปแล้วก็โอ้โหรู้สึกว่ามันคุยตัวจังเลยโพธิรักษ์ จริงๆนะแต่มันเลี่ยงความจริงเนี่ยไม่ออกอาตมาก็ต้องพูดความจริงนี้ใครจะหมั่นไส้ใครจะบอกว่ามันคุยตัวคุยโต ก็แล้วแต่ เหมือนกับใครก็ตามแต่ อ่านพระไตรปิฎกอ่านพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์เองเนี่ยท่านก็ตรัสว่าของท่านเนี่ยท่านจะตรัสอย่างนี้ไม่มีใครเลิศยอดเท่าท่านหรอก ท่านจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทีนี้เรายกให้ยิ่งชาวพุทธ เป็น พุทธศาสนิกชน ก็ไม่กล้าเถียงไม่กล้าต้านแล้วยอมท่านทุกอย่างเลยใช่ไหมและก็ยอมอย่างเห็นจริงเห็นจังเลยนะยกให้เลยแล้วก็เออใช่แล้วก็อยากได้อย่างนี้ แต่อาตมามันไม่มีบารมีถึงพระพุทธเจ้าแต่อาตมาก็กล่าวคล้ายๆกับที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าว นะทีนี้อาตมามากล่าวในยุคนี้ ซึ่งคนมันไม่รู้แล้วว่าคุณธรรมอย่างที่อาตมาเอา มา อธิบายแล้วเอามาแก้กลับให้มาเป็นอย่างที่อาตมาพาทำเนี่ย เขาถือว่าอย่างที่อาตมาทำเนี่ยไม่ถูกต้องเอาทำตามเถรสมาคมหรือกระแสพุทธกระแสหลักจึงจะถูก ซึ่งอาตมาขอยืนยันว่า เถรสมาคม หรือพุทธกระแสหลักนั่นท่านพาศาสนาพุทธ ลงเหวลงหุบไปแล้ว ขออภัยที่พูดตรงๆมันผิดไปแล้วจากของพระเจ้ามันเป็นโลกียะที่เต็มไปด้วยเดรัจฉานวิชาเต็มไปด้วยไสยศาสตร์เต็มไปด้วย จารีตประเพณีอันนอกรีตพระพุทธเจ้าหมดแล้ว ขออภัยใช้คำว่าหมดเลย นะแล้วก็เป็นอย่างนั้นเขาก็อยู่อย่างนั้นกันไป มีจารีตประเพณีที่สร้างขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยก็ทำกันไปเลี้ยงชีวิตไป ในวงการศาสนาพุทธจบด็อกเตอร์จบปริญญาเก้าแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่มีการเป็นอยู่ แล้วก็อยู่ก็จนกระทั่ง ก็เลี้ยงชีพไปจนตายอ่ะ เป็นอาชีพชนิดหนึ่ง อาศัย ซึ่งไม่ได้เนื้อหาแท้ของศาสนาคือโลกุตระ ไม่ได้ ไม่ได้ อาจจะได้โลกียะบ้างคือได้กุศลได้คุณงามความดีประพฤติตนให้ดีขึ้น ได้ อันนี้มันเป็นของธรรมดาสามัญของคน ไม่มีศาสนาเขาก็รู้ว่าอะไรจะดีไม่ดีเขาก็ต้องปฏิบัติของเขาหรือลัทธิศาสนาไหนๆ เขาก็พาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งนั้นแหละ ละชั่วประพฤติดีทั้งนั้น ซึ่งศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแค่ละชั่วประพฤติดี ศาสนาพุทธศาสนาสจิตตปริโยทปนัง เป็นศาสนารู้สุขรู้ทุกข์ล้างกิเลสออกจากจิตวิญญาณ เป็นศาสนาหมดสุขหมดทุกข์ ฟังดีๆไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกศาสนาพุทธนะ ลอยตัวเป็นนิพพาน สุญญตาไม่มีภพไม่มีชาติไม่มี สวรรค์ก็เป็นภพนรกก็เป็นภพเป็นชาติ นี่เป็นศาสนาที่ อยู่เหนือภพชาติ จึงเรียกว่านิพพานอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ ความ ที่มีจิตเป็นสภาพเหนือสุขเหนือทุกข์ที่เรียกว่าอุเบกขา เป็น คุณสมบัติที่เจริญมีคุณสมบัติองค์ธรรมห้า ปริสุทธาประโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา ซึ่งอาตมาพระพุทธเจ้าท่านตรัสไปไม่มีใครเอายกขึ้นมาพูดหรอก อาตมานี่แหละเห็นนี่แหละการของพระพุทธเจ้าแล้วอาตมาสัมผัสแล้วนี่สุดยอด แล้วเอามาพูดพวกเรารู้เรื่องไหม ปริสุทธาคือจิตมีบ้างไหมอ่ะ ปริสุทธาตามีไหม มุทุมีไหม กัมมัญญามีไหม ก็มีการกระทำกรรมทุกอย่างอยู่อย่าง เหมาะอย่างควรอย่างดี แท้ๆจริงๆเนี่ย กัมมัญญตาปภัสราและจิตก็ผ่องใสจนกระทั่งบอกมาเป็นคนจนที่สุขสำราญเบิกบานใจ ผ่องใสไปจนตายแล้วก็ไม่ต้องห่วงเพราะเขาเผาให้ที่นี่ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท สบายสบายด้วย สุดยอดเลย เพิ่งเกิดเพิ่งแก่เพิ่งเจ็บเพิ่งตายกันได้สบายมากเลย นะ อาตมาเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาขยายมาประกาศแล้วก็อธิบายแล้วก็ให้เรียนรู้กันเอามาประพฤติปฏิบัติจนสำเร็จผลจนกระทั่งทุกวันนี้มาอยู่ร่วมกัน ปลูกกล้วย ก็ลูกเท่านี้แหละ ไม่ใหญ่นักหรอก ลูกกล้วย ปลูกมะระ ก็ลูกงามอย่างนี้ใสผ่องใสใสผ่องก็หน้าอาตมา อย่างนี้เป็นต้น นี่กล้วยนะนี่กล้วยนะ ไม่จะมาพูดว่าใกล้ให้เลียมตามกล้วยแท้ๆเขาเรียกกล้วยงาช้าง ลูกโตหน่อย